ใบมันเพิ่นก็กินหวะ
ใบมัน กินใส่อ้อใส่แกงนออันนี้แกงเห็ดอีบักกะคักดมมึงแม่บ่แม่นเนื้อ
โอ้ ปลาแบบนี้ปลาแซ่บๆขายโลเท่าไหร่ปลาแบบนี้ตอนนี้โลเท่าไหร่ตอนนี้
แสนสาม โอ้คืนเนาะ
บ่แม่นอันโตมดใหญ่ๆหวะที่ผสมกันเนาะ
ตายแล้วนี่ค่ะสองโต
สบายดีตอนเช้าๆที่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์นะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6โมงตอนเช้า Padubdin ว่าจะพาทุกคนออกไปย่างอยู่แถวด้านหน้าโรงแรมที่ Padubdin พักอยู่ในตอนนี้นะ แถวด้านหน้าโรงแรมนี้จะมีเป็นตลาดเช้าอยู่ที่เมืองวังเวียงนะเขาเจ้าจะมีขายอยู่ตามหนทางอะนะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดเช้าที่เมืองเวียงความจริง Padubdin ก็เคยพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งตลาดเช้านี่น่าจะ2เทื่อที่ผ่านมาแล้วนะแต่ว่า มาแต่ละเทื่อเราก็ต้องไปเบิ่งนะว่าจะมีหยังขายมีของอยู่ของกินอะไรนะไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆมื้อนี้ก็อากาศก็เย็นๆหนาวๆหน่อยหนึ่งเนาะปีนี้หั้นจะแปลกหน่อยหนึ่งเนื่องจากว่าเดือนเมษายนยังหนาวอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดกันเนาะ เดี๋ยวเราจะย่างไปตลาด ตลาดก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวหั้นจะเป็นตลาด อุณหภูมิอยู่ที่20องศาในตอนเช้านี้ ก็ถือว่าเย็นพอสมควร เฮ้ยนี่ของกินสุก คั่วเครื่องในปลานะนี่
แม่นหมกขี้ปลา
คั่วขี้ปลา อาหารสุก
เป็นจังกินเนี่ยนั่งก็ได้เงง
ถ้วย
นาง เห็นเพื่อนเอาผิด ดูเดือบางก่อน ก็ที่นี้
แถวนี้ก็จะเป็นบ่อนเขาเจ้าขายผักขายมีขายปูขายปลานะ นี่ของปลาของดง นางอิหยังอันนี้
มักจอง
มักจอง
มักจองแบบเฮาแช่น้ำแล้วมันบานเฮามาเฮ็ดแตง
อ๋อ
ต้มปลาป่นใส่
อันนี้ อ๋อได้ๆๆขอบใจ สอง
ไอ้ลูกเผือกอายชูมือ
แน่ แม่นหมกอันเจ้า
อันนี้หมกศีล
อ้าว
<laughs>
<laughs> ถ่ายรูปเด้
หมกศีลนัว
เออ
ถ้วย อันนี้ผู้ลูกขายนี่จะว่าเตะเรือเต็มตู้คุณ
ขายอยู่ภูเขา
ขายอยู่ตลาดเยอะ
เออตลาดเหนือบ่
ลูกเผือได้ลูกสาวได้
เอาอันนี้คือเรา
ง
งาเกียง
งาที่เอาไปตำใส่ข้าวหั่นนะ
โดย
อันนี้ขายแนวใดอันนี้
10,000อันเยิน20,000เป็นโลละ60
อันนี้10,000
อันนั้นบ่ฮอดอันนี้10,000
อันนี้10,000งาใหม่อยู่หวะ
ไม่ปีนี้ถักยังเท่านี้แล้วบ่มีแล้วของเขาออกเฮ็ดเบิด <laughs> ได้แล้ว
อะไรอันนี้ไว้ เอาไปตำเอาไปเฮ็ดแนวใดกินแด่นอกจากตำใส่ข้าวนี่
ก็บ่มีเกาะอันนี้นะมีตำมันตำกินนั่นน่ะนั่นทำนี่จะตำกินกับข้าวเท่านั้น
อ่ะ
ตำแล้วเฮาก็ใส่ถุงเมียนใส่น้ำอ้อย
ตำใส่ข้าว อ๋อตำใส่น้ำอ้อย
เอาเกลือใส่น้อยหนึง
อ่าต้องซื้อน้ำอ้อยนะวะหรือใส่น้ำตาลก็ได้
ใส่น้ำตาลก็ได้บ่แซ่บบ่เนียนเท่าน้ำอ้อย
น้ำอ้อยนี่ขายแนวใด
5,000
อ๋อน้ำอ้อยนำ
เอาน้ำอ้อยแล้วก็นั่นไปจะเสียคันจะมีหม้อแดงเสียบหม้อแดงมันฮ้อนแล้วเอาเสื้อหน่อยหนึงแล้วคนๆๆมันจังอันนั้นมันจังหอม
ได้ได้ ได้ได้
คันว่ามันนั่นแหละเวลาตำมันนะมันบ่เนียน
คันว่าเฮาบ่คั่วนี่มันจะบ่
มันบ่หอมคักตำกินก็ได้เออหยิบกินก็ได้
มันบ่หอมแต่ว่าก็กินได้คือกันแม่นบ่ ไอ้ บายกินกับข้าวเหนียวนะ
เออเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆบายกิน
<laughs>
ข้าวแล้วก็อู้คักอยู่ได้
เออ
คันทันตำ
มันน้อย
<laughs> ยังบ่ทันตำ
<laughs>
ตำก็โดนก็ตำกิน
ค่อยมักอันนี้น้ำจำน้อยหนึ่ง
ขอบใจ
ใจ
หัน
เนอมันยังมีน้ำยังแยะอยู่
อืม ขายกล้วยขายหยัง บ้านเพิ่นเรียกว่างาหัวงอก <laughs> ที่ Padubdin ซื้อนี่ ขายปลาขายเอี้ยนโอ้สิออกแล้วนี่ ปลาน้ำซองเนาะทุกคน
นั่นล่ะ
ปลาน้ำซอง ยังตัวอ่อนอยู่เนาะหรือว่าเอาปีกมันออกอะ
มันให้โป้งปีกแล้วก็แล้ว
อ๋อยังตัวอ่อนอยู่ คน Vangvieng เขาจะเอิ้นอิหยังอันนี้
อยู่ ที่นาย
จีน่ายเหรอ
กินนายกิโล
จีน่ายจีลอ <laughs> ปลาแบบนี้ปลาแซ่บๆขายโลเท่าไหร่ปลาแบบนี้ตอนนี้ อ๋อโลตั้ง50ปลาจาดปลาจาด อันนี้ปลากด
ปลากด ปลากด
ปลากดปลาดุกอันนี้ก็น่าจะเป็นปลาดุกแม่น้ำเนาะปลา
อันนี้ปลาลูก
ธรรมชาตินะ
ปลาดุกธรรมศาสตร์
ตัวเอียนบักใหญ่ๆ หน่อข่าเนาะทุกคน เขาจะเอาไปเฮ็ดซุป <laughs> เขาจะขายหน่อข่าหลายๆอยู่ Vang Vieng
เอ๊ะเดี๋ยวหมูมีบ่
หน่อไม้ ทางนี้ก็ป่าคือกันนะ ป่า
เอาเด้อ
พัน
ปลาบ่
เลย ถ้าเราสิเอาไปเวียงนี่เฮ็ดจั่งใดเอาไปนี่
ติงน้ำก้อนไปก็ได้อ้าย
น้ำก้อนหวะ
แม่นล่ะ เอาใส่ถัง
บ่ เออถ้าเราบ่มีถังบ่มีหยัง
ใส่ถุงยางติงน้ำก้อนเมื่อมื้อนี้ว่ะ
จะเอาไปปิ้งขนาด
อ้ายกลับมื้อนี้ว่ะกลับมื้อนี้ได้อยู่เราใส่ถุงยางเราน้ำก้อนติง
แม่นแม่น มันสิบ่เปื่อยหมดล่ะกว่าสิไปฮอด <laughs>
บ่ทันเปื่อยบ่ไปทางด่วนนี่
เพียงน้ำก้อนไปก็ได้ละเอ้ย
เออ ติงน้ำก้อนไป
น้ำ จ้ะ
เอาแล้วสิอัน
ป้าเออ
นั้น
ปลาหม่อมแซ่บกว่า
เดี๋ยวไว้เทื่อหน้ากันซะ ขอบใจขอบใจ <laughs> เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บปลา นี่ก็ขายของกินสุกนะ ใบมะม่วงหวะนี่
แม่นบ่ผักม่วง
ใบมะม่วง <laughs> ต้องขายปลา
ปลาคิงบ่เนี่ย
เออ
ปลาเค็ง
ปลาคิงไหนนี่ไหน
ปลาเค็ง
นอไหนเฮาเนี่ยนอไหน
เออ ซื้อเสื้อหาไหม
โลเท่าไหร่ตอนนี้
130,000
โอ้คืนเนาะ
อู้ปลามันแพงอะแม่เฒ่าไปหมดคืนแม่เท่านี้
เออ โอ้ไปหากินกับเจ้า
โลละ130,000
ไปเอาลูกไปเอาแล้วก็สิได้
ปลานี่แพงๆว่ะ
เราเปิดกันเนาะแม่นบ่นะปลาคิงอันนี้
มันง่าย นี่คนเนินปลาคิงแม่เฒ่าปลาคิงเบิดมีแต่ไอ้นี่บ่แม่น
เอาแม่
โลละ130,000แต่ยอมรับว่าแซ่บปลานี่นะ
ผู้ใดไปหาผัวเราไหน
บ่ลูกชายเขาเดินเนี่ย
แซ่บแซ่บปลานี่จึงแพง
เอา50ยอมแม่เอ๋
บ่ได้แม่เฒ่า
โอ้ยเท่ากินได้สมน่ะ
ยอม
ได้บ่เนาะได้ค่ะ
อือบ่ได้ 6 ขีด ขีดอันนั้นน่ะ บ่โลนึง130,000ค่ะ
โลหนึ่ง130,000
เป่า 69อุ่นไม่เท่าอันนี้
เอา60ยังอ่ะ
10บ่ได้
นี่เอาตัวนั้นให้เศร้ากันแม่ตัวสองตัวยืน
เดี๋ยวจะเอา
นี่
โอ้สามตัวสามตัวถืออยู่69,000
ได้บอก
60อัน6ขีดมันก็เป็น
แล้วก็ยากก็60
60
เออ
6ขีดก็
2
คิดเท่าเดิม
6ขีดก็คิดอัน3,000ก็6
เอาตัวเดียว
8
ไม่ได้เท่าเดิม
เป็น
หนึ่ง
นี่
ก็60แล้ว
เป็น78,000นะฮะนะ6ขีด
ครึ่งนึงก็60
โอ้แพงเนาะคืนเนาะ
แพง <laughs> โลละ130,000เด้
แม่น
ไปแล้วสิ่ง
ไป
สร้างเมื่อก่อนสิ่งไปนะ
มานำรถมัน
เอ็ดแปลงดีๆแม่
อันนี้มันเจอเนี่ย6ขีด
ให้มันไปไหน
เป็นแอป
24 25แล้วก็แล้ว
ปลาเนี่ยมันจะอยู่หาด
ที่3ขีด
มันจะลอยน้ำตลอด
อันนี้ก็ไปคิงบ่นี่ นี่อันนี้ก็ไปคิงบ่นี่
ก็คิงหมดไหมเท้า
อ่อน
3ขีดก็36ไม่แท้เนาะ
มันบ่ฮอด3ขีดนี่นะ
มันพอสามนี่นะ
เอา30,000
ตัวนั้น30,000 <laughs> โอ้แพงอีหลีเด้ปลาเนี่ย
เอาไปละ ไปให้ เอาตัวพวกก่อน
ไปปิ้งไปออกไปแซ่บเนาะ
ไปให้ลูกเปิด
เออ
70,000
ปลานี่มันบ่ได้บ่มีก้างหลายปานใดเนาะ
ตอน้ำบ่เลย
มันใช้ชุด78ก็รู้สึกเท่า70อัน8,000
ได้บ่65 65ได้บ่ตอนน่ะ
<laughs> มักเผ็ด เผ็ดยาวยาว
มันยาวมันยาวมันเอาไว้
เอามามันก็ยังจะติ่งเดียวกันอย่างนั้นยาวเกินนี่เนาะยาวขนาดเนาะ
ตัวเหนียวอ่ะ ตัวควบตัวเหนียว เฮ็ดอ้อเฮ็ดหมกเนาะแบบนี้นะ มาก <laughs> มัน เนี่ยไข่หมด บ่แม่นอันโตมดใหญ่ๆนั่นหวะที่ผสมกันเนาะ
มันอันนั้นมันอันมีไข่หน่อย
อ๋อ ไข่น้อยไข่ใหญ่นำ ใจ กบ กบกบ <laughs> บรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าเมืองวังเวียงก็จะประมาณนี้ทุกคน สอนแต่ป่าน้ำซองเนี่ย นี่ก็ปลากดนะ ปลากดน้ำซองครับบ่ ปลากดขายโลเท่าไหร่ตอนนี้
โลละแสน
โลละแสน อ๋อ อันนี้ก็ปลาเค็งปลาคิงปลาคิง
อันนี้ปลาคิง ปลาหมอก
คิงกับปลาหมอม เขาเจ้าก็มีตัวเขาเจ้าปิ้งสุกแล้วแต่ว่าปลากดนี่
เขาบ่ได้เอ็ดอ่ะ
เนาะเอาอะไรอยากกินได้ป่ะบ่มีบ่อนปิ้ง ปิ้งมาแซ่บแหละปลากด
เออ
ขอบใจขอบใจ เลย อยากกินอยู่เดียวว่าบ่มีบ่อนเฮ็ดนะสิเอาไปเวียงก็ไปบ่ได้มื้อนี้ Padubdin วางแผนว่าจะกลับนครหลวง Vientiane ด้วยรถตู้เด้ เนื่องจากว่ารถไฟหั้นจะมีเฉพาะตอนแลงๆค่ำๆพู้นน่ะ ตอนสวยนี้ Padubdin บ่มีแผนที่จะไปไสนะก็เลยว่าคิดว่าถ้าเราท่าอยู่ น่าจะใช้เวลาดนก็เลยว่าสิขี่รถตู้กลับ ขี่รถตู้กลับก็ใช้เวลาเท่าๆกับรถไฟน่ะราคาก็100,000 กีบนะขี่รถตู้จาก Vangvieng นี่ไปนครหลวง Vientiane แล้วก็มีหางเผิกมีจีรอ มีเขียด อ๋อ สอนแต่ป่าน้ำซองนี่นะ ปลาคิงปลาม่อมทั้งนั้นเลย
ปลาบูน่ะอันนี้ไหน
แม่ อันนี้ไอเดอปลาบู อันนี้ปลาบู
คิดเท่าไหร่
โลหนึ่ง20,000คิด2,000
อ๋ ปลาบูบ่แพงปานใดเนาะอันนี้ปลาเผาว่ะ
อันนี้ปลาหมุด
ปลาหยังก็
ปลาหมด
ปลามด ปลามดนี่โลเท่าใด
โลละแสนอันนี้กับอันนี้
อ๋อโลละแสนคือกับปลามอมกับปลาคิงเนาะ
อันนี้นี่โล130,000
อันนี้โล120,000
อ๋อแม่ตู้ซื้อเมื่อกี้นี่วันหันนั่นบ่
103โล130,000
แม่ละโล130,000
65นี่เท่าซื้อนี่
แม่ละ
อันนี้เขาขาย120,000
อ๋ออยู่นี่ถูกกว่าซั่นนะ
ปลาปิ้งปลาคอ
บ่มีตัวสุกเนาะ
มาแหกหมาเธอแม่ตู้7โล15เธอ
ปลาบู
แหกหมาเธอจักหน่อยเด้อ7โล15เธอ หลุดเธอ
ตอนแต่ปลาพวกนี้นะ เวลาใดว่าอยากกิน
บางทีหาเก่ามาบ่เมินจับบ่ก็ได้
เออ
งาม
ถ้ามีบ่
โลคุณจะจัดอันนี้
120,000
120,000
เอ้อันนั้น130,000ซื้อแล้วแหละย่า
เอา2,000เนี่ย
โตอันนั้น
นี่โลละแสน ขอบเจอแหกหมาน
เขาจะบ่มีขายตัวปิ้งนำเนาะทีนี้ ปลานี่ปลาประเภทนี้นะ ยังสดๆอยู่เนาะ เออ ยังบ่ตายเถอะ ปลาในอันนี้ก็ปลาธรรมชาติอ่ะ อันนี้ก็ปลาธรรมชาตินะเป็นจับได้แล้ว
ว่าให้ได้ขายเครื่องแบบนี้จะมาซื้อที่สกเบอร์สามหมด ซื้อตะเป็น80ที่สกเบอร์สามหมดที่ไหน
มีแต่เท่านั้น สหัสเทียนมากายัน มีแต่ซื้อไปตั้มเตี้ยวมันซื้อที่ละ
จะเรียกว่าอะไรเอง
เรานั่นเอง บันเดียวคนละ5-6 ตู้
เห็ดปลานะ มีตัวหอก
บ่เอาใครอ่ะ เชื่อที่ เอามือ
ผักอีหยังอันนี้
อันบักใบมะแคน
อ๋อเป็นน้ำแม่นเนาะ
ดมเหาะดมมึงแม่
อ๋อใบมันเพิ่นก็กินหวะ
กินใส่อ้อใส่แกงนออันนี้แกงเห็ดอีบักคักดมมึงแม่บ่เป็นเนื้อ
เฮาเลยอันเคยกินแต่ อันนั้นนึกว่าใบมันบ่กิน
บ่เบอร์มันแซ่บได้หอมน้ำนม
อ๋อ
ค่อยไม่มักค่อยจะไปใส่เอาหลามนี่เนี่ย
อ๋อหอมเนาะ
หอมคือมะแคน
หอม มื้อหน้าสิลองกินเบิ่งก่อน
กินบ่ขมบ่หยังมันหอมซื่อ
ใบมะแคนนะ
ใบมะแคน
คนทางซำเหนือเพิ่นกินมะแคนดี
กิน
เขาจะใส่อาหารทุกประเภทเลย
ค่อยจะเอาไปใส่เนี่ยใส่แกงนอใส่แกงเห็ดแกง ເຮົານັ່ງກິນ ເຂົາພັດມັນເນົ່າ ມັນອ່ອນ ເຂົາເຈົ້າເອົາມາທຳມະຊາດເລີຍນະນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍຈະໄປຊອກເອົາຫຼານນີ້ ຂ້ອຍຈະເຮັດເອົາຫຼານ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກິນຍາມມັນອ່ອນ.
ໂດຍ ມີເຫັດ ມີປູ ປູ Vangvieng ປູວ່າປູທຳມະຊາດ. ກໍຈະສຸດຢູ່ນີ້ຄືຄົນຕະຫຼາດ ສຸດຢູ່ບ່ອນນີ້. ດຽວເຮົາຈະຍ່າງກັບໄປເບື້ອງຟາກນີ້. ສະອອນແຕ່ປາແມ່ນ້ຳ ປາທຳມະຊາດນີ້ນະ. <laughs> ປາບູອັນນີ້ຕົວໃຫຍ່ດີ. ໂດຍ. ໄປຫາແນວກິນກ່ອນນະ. ປະເພດຜັກກິນກັບອັນລາບກິນກັບຫຍັງ ມີທຸກຊະນິດເລີຍ.
ເສື້ອໃຄນະ ແມ່ບໍ່ຢືນເມຍແລ້ວຈັ່ງນັ້ນ.
ໄປກ່ອນລະແມ່ ອ່ະ ນີ້
Padubdin ວ່າຈະຫາກິນປີ້ງປາ ແຕ່ບໍ່ມີເນາະ ອັນນີ້ເພິ່ນບໍ່ປີ້ງ. ຖ້າຈະໄປຫາຊື້ປີ້ງປາຕ້ອງໄປຕະຫຼາດເຊົ້າອີກຕະຫຼາດໜຶ່ງທີ່ເປັນຕະຫຼາດໃຫຍ່ນະ ແຕ່ວ່າຕ້ອງຫ່າງຈາກນີ້ໄປຄ່ອນຂ້າງຈະໄກເລີຍ ກໍຄົງບໍ່ໄດ້ໄປ. ດຽວຈະໄປຫາກິນເຂົ້າຢູ່ຕາມຮ້ານອາຫານເອົານະ. ກໍຈະປະມານນີ້ໄດ໋ ບັນຍາກາດໃນຕອນເຊົ້າໆ ຢູ່ທີ່ເມືອງວັງວຽງ ບໍລິເວນທີ່ເປັນຕະຫຼາດເຊົ້າຢູ່ບ່ອນນີ້ນະ ກໍຄຶກຄື້ນດີ ສະອອນຂອງຈາກທຳມະຊາດນະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຜັກ ໂດຍສະເພາະປາຈາກນ້ຳຊອງນະ <laughs> ສະອອນດີນະ ເປັນປາທີ່ໜ້າຈະເອົາໄປຄົວກິນ ເອົາໄປຫຍັງຫັ້ນນະ. ກໍເຫັນບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆ ອາກາດກໍຈະເຢັນໆນະ. Padubdin ຈະຈົບວິດີໂອນີ້ໄວ້ແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ ແລະ ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງນະ. ດຽວໄປພົບກັນວິດີໂອຕໍ່ໄປນະ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ສະບາຍດີ.